10 โรคร้ายที่ป้องกันได้ด้วยการดื่มน้ำตอนที่ 2 ครับ หลายครั้งในชีวิตของเราเราไม่ได้ป่วยครับ เราแค่ขาดน้ำซึ่งการดื่มน้ำให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวของเราและเป็นน้ำที่ดีเนี่ยจะช่วยเราให้ห่างไกลจากการที่จะต้องซื้อยามากินไปหาหมอหรือไปนอนโรงพยาบาลก็ตามชีวิตติดน้ำเรื่องราวของน้ำดีๆที่คุณอาจไม่เคยรู้นะครับกับผม CJ KangenSiam นะครับติดตามกันได้ในทุกๆเช้าทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของเราด้วยครับในตอนที่แล้วนะครับผมพูดถึง5โรคที่สามารถป้องกันได้ด้วยการดื่มน้ำนั่นคือโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคไตและก็ภูมิแพ้ตอนนี้เราจะมาเสนออีก5โรคร้ายที่สามารถลดความเสี่ยงและป้องกันได้ด้วยการดื่มน้ำครับเริ่มที่เรื่องแรกเลยนะครับนั่นคือโรคปวดข้อครับน้ำมีความจำเป็นต่อเนื้อเยื่อในร่างกายของคนเราอย่างมากนะครับเพราะว่าเนื้อเยื่อเนี่ยเป็นส่วนที่ต้องการความชุ่มชื้นตลอดเวลาครับถ้าหากว่าเราดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายก็จะทำให้เนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยไม่เกิดการอักเสบโดยเฉพาะบริเวณข้อต่อต่างๆเนี่ยทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดอาการอักเสบที่ข้อต่อหรือโรคปวดข้อเนี่ยลดลงได้นะครับอีกโรคหนึ่งนั่นคือโรคผิวหนังครับการดื่มน้ำให้เพียงพอเนี่ยไม่ใช่แค่ดีกับร่างกายของเราแต่ว่ามันจะส่งผลออกมาทางภายนอกก็คือผิวหนังของเราซึ่งมีพื้นที่มากที่สุดในร่างกายของเราเลยนะครับการที่เราดื่มน้ำอย่างเพียงพอก็จะทำให้ผิวพรรณของเราไม่แห้งครับแล้วก็ลดความเสี่ยงโรคผิวหนังอักเสบรวมไปถึงโรคสะเก็ดเงินลดลงอีกด้วยนะครับแถมทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งโดยไม่ต้องไปพึ่งครีมบำรุงอะไรมากมายให้เสียเงินเสียทองเลยนะครับต่อมาเนี่ยเป็นโรคที่มาพร้อมกับเบาหวานนั่นคือโรคความดันโลหิตสูงนะครับเลือดของคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำถึง 90% ด้วยกันการดื่มน้ำน้อยเนี่ยนะครับก็ทำให้เลือดข้นขึ้นครับเมื่อเลือดข้นขึ้นก็เกิดอาการความดันนั่นเองหัวใจบีบไปแต่เลือดไม่เดินก็จะส่งผลให้ระบบการไหลเวียนของเลือดทั่วร่างกายของเราเนี่ยผิดปกติทำให้เกิดความดันในหลอดเลือดมากขึ้นแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูงถ้าไม่อยากจะเจอกับโรคเหล่านี้ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอครับเพราะว่าถ้าร่างกายได้รับน้ำเพียงพอเลือดก็จะอยู่ในสภาวะปกติสามารถไหลเวียนในระบบได้เป็นอย่างดีลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงไปได้เยอะเลยครับโรคต่อมาคือโรคอ้วนการดื่มน้ำบ่อยๆเนี่ยทำให้ความอยากอาหารของเราลดลงส่งผลให้เรากินได้น้อยลงและต่อมาก็คือน้ำหนักลดลงครับอีกทั้งการดื่มน้ำเนี่ยก็ช่วยให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญพลังงานอยู่ตลอดเวลาไขมันสะสมที่อยู่ในร่างกายค่อยๆลดลงห่างไกลจากความเสี่ยงโรคอ้วนและบรรดาโรคอื่นๆอีกมากมายที่มาพร้อมกับโรคอ้วนครับโรคสุดท้ายที่ผมอยากจะนำมาเสนอก็คือโรคไมเกรนหรือการปวดหัวข้างเดียวครับแก้ง่ายมากวิธีคือดื่มน้ำให้เพียงพอ อาการปวดหัวเรื้อรังอย่างโรคไมเกรนเนี่ยสามารถที่จะบรรเทาลงได้ด้วยการดื่มน้ำเช่นกันนะครับเขามีการวิจัยแบบนี้นะครับเขาแบ่งผู้ป่วยโรคไมเกรนออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยให้กินยาหลอก กลุ่มที่ 2 ให้ดื่มน้ำวันละ 2 ลิตร กลุ่มที่ดื่มน้ำ2 ลิตรต่อวันต่อเนื่องเนี่ยนะครับมีอาการปวดหัวลดลงถึง 21 ชั่วโมงครับและยังปวดหัวน้อยลงมากกว่ากลุ่มแรกอีกด้วยครับนอกจากนี้นะครับการดื่มน้ำก็ยังสามารถที่จะบรรเทาอาการปวดหัวแบบธรรมดาทั่วไปได้อีกด้วยครับโอ้ยปวดหัวดื่มน้ำโอ้ยปวดหัวก็ดื่มน้ำครับถ้าไม่อยากกินยาไปตลอดชีวิตนะครับก็เลือกดื่มน้ำที่ดีและเหมาะสมกับน้ำหนักของร่างกายของเราเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานั่นเองครับถ้าคุณชอบเรื่องราวที่นำเสนอในชีวิตติดน้ำเรื่องราวของน้ำดีๆที่คุณอาจไม่เคยรู้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเราทุกคนขอฝากไว้ก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับว่าของจะถูกหรือแพงเราไม่ได้ดูที่ราคาครับแต่เราดูที่ความคุ้มค่าและก็คุณค่าของของสิ่งนั้นครับวันนี้ CJ KangenSiam ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ